ครับณตอนนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ตอนวันนี้ประชาชนนะครับอพยพเข้าไปที่ศูนย์พักพิงเป็นจำนวนมากนะครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ก็จะมีรถกู้ภัยกู้ชีพนะครับต่างๆที่ นำผู้ป่วยนะครับ เข้าไปที่ศูนย์พักพิงนะครับหรือโรงพยาบาลนะครับ นี่คือหลายๆจุดนะครับ วันนี้เราจะติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับพื้นที่ตรง กองกำลังบูรพานะครับ รถ ติดนะครับ สถานการณ์โดยรวมนะครับตอนนี้ยังปกตินะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็เร่งอพยพนะครับชาวบ้าน เข้ามาที่ศูนย์พักพิง เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนะครับก็ มาช่วยกันนะครับ ทุกหน่วยงานของราชการนะครับตอนนี้ถือว่าเร่งปฏิบัติหน้าที่นะครับ เพื่อสถานการณ์นะครับตอนนี้ ไม่น่าไว้วางใจเป็นอย่างมากครับ ครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับเราจะแจ้งเป็นระยะนะครับ เดี๋ยวถ้าถึงใกล้แนวชายแดนนะครับเดี๋ยวจะมีการ ถ่ายทอดสดนะครับ หรือว่า มีอะไรเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นนะควันขโมง
PM 2.5 หรือเปล่า น่าจะควันรถ
ควันรถเหรอ ไปได้ค่อนข้างช้านะครับ เพราะรถปริมาณเยอะมาก
รถทหารน่ะดิ
ฮะ ทหารเหรอ
มันท่วม
รถทหาร
ทหารเหรอ เอาให้กำลังใจกันไปครับข้างหน้ารถทหารนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเต็มแนวแล้วครับ รบพิเศษเข้าไป ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับไปชิดแนวชายแดน <coughs> โอ้โห
รถพัง
นี่นะครับ
ดูนี่หมอก
โอ้โห สู้กันไปครับ รถถังเหรอ
รถถัง
อ๋อนี่นะครับ
หุ้มเกราะ
กำลังรถหุ้มเกราะนะครับที่กำลังเดินทางไป โอ้โห ควันทำไมมันขโมงขนาดนี้
รถมันเก่าแล้วรถถัง
ไม่ รถเก่าแล้วไม่ได้ใช้งานนานนะ ให้กำลังใจกันไปครับ ข้างหน้านะครับ นี่คือสถานการณ์จริงนะครับ ปะทะกันก็จริงๆครับไม่มีล้อเล่นกันแล้ว จากการข่าวนะครับสถานการณ์น่าจะ ยาวนะครับ พื้นที่ตามแนวชายแดนจนถึงจังหวัดตราด นี่ครับ
รถถัง
นี่นะครับ ก็เพิ่ง เคยเจอนะครับสถานการณ์จริงนะครับ วิ่งตามถนนจริงๆนี่ครับ ประเทศไทยแล้ว โอ้โหนี่นะครับไทยแลนด์ต้องสู้ๆครับ พี่น้องก็ดูนะครับว่ากี่คัน ช่วยกันครับ โอ้โห ไปครับ เต็มที่อยู่แล้วครับ สุดยอดครับประเทศไทย เราไม่ยอมแพ้อยู่แล้วครับ
คันนี้นี่เอง
ข้างหน้า
คันหน้านะครับ
นี่เนี่ยคันนี้แหละขโมงจงเจง
รู้สึกว่า น่าจะ ควันเยอะนิดนึง
น่าจะน้ำมันเลย
ไม่นิดแล้วล่ะครับ
พกไก่ย่างไปด้วย
สู้เต็มที่ครับ
มันก็ยังใช้ได้ดี
ใช้ได้
โอ้นี่ตามปั๊มเต็มเลย
ต้องไปเติมน้ำมัน
โอ้โห
อพยพ
ใช่ต้องอพยพให้ ต้องมีความพร้อม ตอนนี้ลำกำลังจะเข้าแนวนะครับ นี่ก็คือศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับ กำลังใจครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตาม คนป่วยนะครับที่อยู่โรงพยาบาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตาพระยา โคกสูง อลันนะครับแล้วก็คลองหาดนะครับ ตามแนวตะเข็บชายแดนตอนนี้กำลัง นำผู้ป่วยนะครับ เข้ามาสู่เมือง สระแก้วนะครับ น่าสงสารนะ ตอนนี้ที่ปั๊มนะครับ เต็มไปหมดครับ นี่ครับ ข้างบนก็คือป้ายที่เราจะต้องเข้าพื้นที่นะครับ เต็มที่ครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
พูดถึงเรื่องเติมน้ำมัน
เราต้องเติมเลยนะเราไปโน่นนะ ตาพระยาเลยนะ <coughs> โคกสูงตาพระยาเข้าพื้นที่
เติมได้เลย
เอาเติมนะ
เลี้ยวเข้าตรงนี้ได้ รถเยอะ
โอ้โหรถเยอะมากเราต้องไปกลับโน่นนะ เราไปเอา ไปส่งด่วนกันเลย เดี๋ยวขออนุญาตจบการไลฟ์สดก่อนนะครับเดี๋ยว เข้าแนวพื้นที่เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกครั้งครับ